สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม วันนี้เข้าครัวอีกแล้วครับ ควันขโมงโฉงเฉงคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาพ่อเฒ่าหนวดนะครับเนาะ วันนี้ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆ ครับ แกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อเด้อวันนี้ แกงอ่อมขี้เพี้ย แกงอ่อมขี้เพี้ยแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ยามหนาวเนี่ยมันต้องกินแกงอ่อมครับ กินฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ ควันขโมงโฉงเฉงคือเก่า <laughs> ครับ ใส่มะเขือลงไป กับข้าวอีสานบ้านเฮา เฮ็ดกินง่ายๆ เครื่องปรุงก็บ่ได้หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย ก็มีน้ำปลาเนาะ ปลาแดก ผงชูรส แค่นั้นแหละครับ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮา แค่นี้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาแดกลงไปครับ เนื้อที่เราซอยไว้นะครับเนาะ หั่นไว้ เอาลงไปเลย สังเกตสีสันนะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนะ ใส่ผักลงไป ก็จะได้ หอมหอมพี่น้องเลย ของแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พี่เด้อ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เบิดพอดี <laughs> ชิมก่อน แซ่บครับ น้ำปลาเฮาบ่ต้องใส่เลย นัว นี่ครับเนี่ย ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดของพ่อเฒ่าหนวด เอาแบบขมแป๊ะตายนะครับ <laughs> เบิดขวดน้อย ผักอีตู่ลงไปเลย ข้าวคั่ว พอ เฮ็ดกินง่ายๆ ตามสไตล์พ่อเฒ่าหนวดคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย กับข้าวอีสานบ้านเฮา เฮ็ดไปจ่มไปนำ จังซี่เลยครับ ขมแป๊ะตาย
เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย เดือดปุดๆๆๆๆ นะ